นั่น เลี้ยงหรอพี่น้องเลี้ยงแต่ว่าหน่วยมันบ่เต็มหรอกจ้ะหน่วยมันบ่เต็ม มันเครือ เครือบ่ใหญ่แต่ว่าเป็นหยังเราจังปลูกกล้วยมะขาม พอดีล่ะสิได้เสี่ยมกับงานนี่ล่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะคะได้จังสิมาเอาลงเอา หนาอยู่พี่น้องขากล้วยปีนี้เพราะว่าปีว่างหันฝนมันดีปีนี้ล่ะมันสิแรง จากเห็นกล้วยแล้ว กล้วยบ่เต็มหน่วยบ่เต็มอ่องปองแองแปงไหมพี่น้องมันเป็นน้ำพันธุ์เป็นน้ำข้นปลูก <laughs> ข่อยคิดว่าสิเป็นน้ำข้นปลูกแล้วพี่น้องหลายอยู่พี่น้องพูนละต้นนี่อยู่คนละฝามาน่ะมาส่งน้ำแข็งเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยสิมองมาเห็นอัน รอบ้านยางมารอบ้านพี่น้อง มองมาเห็น อีเป็นหยังพอตาเราจึงบ่เห็นจะเบิ่งดูพี่น้อง นั่น เลี้ยงหรอพี่น้องเลี้ยงแต่ว่าหน่วยมันบ่เต็มหรอกจ้ะหน่วยมันบ่เต็ม มันเครือ เครือบ่ใหญ่แต่ว่าเป็นหยังเราจังปลูกกล้วยข้อยก็เสียมาลักบัก ข้อยก็เสียมาลักบักขามพี่น้องเบิ่งดูดกดิค่ะ ดกอยู่ค่ะดกพุ่นล่ะ อันนี้เพิ่นเพิ่นขายไปเพิ่นฟันทั้งเทิงต้นมัน มันก็เลยมันมันก็เลยมีงาเดียว มันก็เลยมีงาเดียวอีเป็นหยังพอตาเราจึงบ่เห็นจะเบิ่งดูพี่น้อง ข่อยว่ามันเลี้ยงแล้วล่ะ นั่น เลี้ยงแล้ว นะเลี้ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาน่ะมาส่งน้ำแข็งเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยสิมองมาเห็นอัน รอบ้านยางมารอบ้านพี่น้อง มองมาเห็น บ่เต็ม มันเป็นบ่เต็มไหมพี่น้อง เป็นเครือบ่เต็มค่ะ อ่ะปีนี้ล่ะอ้าว ค่ะค่ะค่ะพามาเออสำหรับผู้ใดบ่จบก็ตามก็ของนั่นล่ะ <laughs> เออสำหรับผู้ใดบ่จบก็ตามก็ของนั่นล่ะ <laughs> อีเป็นหยังพอตาเราจึงบ่เห็นจะเบิ่งดูพี่น้อง มาน่ะมาส่งน้ำแข็งเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยสิมองมาเห็นอัน รอบ้านยางมารอบ้านพี่น้อง มองมาเห็นมะขาม พอดีล่ะสิได้เสี่ยมกับงานนี่ล่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะคะได้ป้ากล้วยรอบ้านไปบ่ได้พี่น้องมันค้าหัว พอดีเอามาให้น้ำแข็งมาให้นาเพิ่น ค้าหัวแต่ว่าเครื่องนั่นก็บ่เต็มอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงยุ่น อันน้อยรางจังสันอันนี้ยุคสวัสดีค่ะคลิปดีพี่น้อง มางมาทงก็เลยเห็น อันใดดีๆพอตาเพิ่นบ่เห็นดอกจ้าแต่ว่ากล้วยมันดิบ บ่ดีค่ะป้ากล้วยเราบ้านไปบ่ได้พี่น้องมันค้าหัว พอดีเอามาให้น้ำแข็งมาให้นาเพิ่น ค้าหัวแต่ว่าเครื่องนั่นก็บ่เต็มอีกแล้วพี่น้อง บ่เต็ม มันเป็นบ่เต็มไหมพี่น้อง เป็นเครือบ่เต็มค่ะ อ่ะปีนี้ล่ะอ้าว ค่ะค่ะค่ะพาว่า กล้วยบ่เต็มน้อยบ่เต็มอ่องปองแองแปงไหมพี่น้องมันเป็นน้ำพันธุ์เป็นน้ำข้นปลูก <laughs> ข่อยคิดว่าสิเป็นน้ำข้นปลูกแล้วพี่น้องหลายอยู่พี่น้องพูนละต้นนี่อยู่คนละฝั่ง กล้วยบ่เต็มน้อยบ่เต็มอ่องปองแองแปงไหมพี่น้องมันเป็นน้ำพันธุ์เป็นน้ำข้นปลูก <laughs> ข่อยคิดว่าสิเป็นน้ำข้นปลูกแล้วพี่น้องหลายอยู่พี่น้องพูนละต้นนี่อยู่คนละฝั่งบ่เต็ม มันเป็นบ่เต็มไหมพี่น้อง เป็นเครือบ่เต็มค่ะอากหัวก็เลยข้ามไปบ่ได้ ว่าสิไปเบิ่งกล้วยก็สิข้ามไป สิได้ไปบอกพ่อตามาเอาลงอยู่พี่น้อง หรือเจ้าของสิมาเอาลงกับลูกสาวหลานเนาะ อีเป็นหยังพ่อตาเราจังบ่เห็นจะเบิ่งดูพี่น้อง นั่น เลี้ยงหรอพี่น้องเดี๋ยวแต่ว่าหน่วยมันบ่เต็มหรอกจ้ะหน่วยมันบ่เต็ม มันเครือ เครือบ่ใหญ่แต่ว่าเป็นหยังเราจังปลูกกล้วย อ่ะปีนี้ล่ะอ้าว ค่ะค่ะค่ะพาว่า กล้วยบ่เต็มหน่วยบ่เต็มอ่องปองแองแปงไหมพี่น้องมันเป็นน้ำพันธุ์เป็นน้ำข้นปลูก <laughs> ข่อยคิดว่าสิเป็นน้ำข้นปลูกแล้วพี่น้องหลายอยู่พี่น้องพูนละต้นนี่อยู่คนละฝั่งอีเป็นหยังพ่อตาเราจังบ่เห็นจะเบิ่งดูพี่น้อง มาหน่ะมาส่งน้ำแข็งเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยสิมองมาเห็นอัน รอบ้านยางมารอบ้านพี่น้อง มองมาเห็นอามาหน่ะมาส่งน้ำแข็งเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยสิมองมาเห็นอัน รอบ้านยางมารอบ้านพี่น้อง มองมาเห็นเครื่องต้นมัน มันก็เลยมันมันก็เลยมีงาเดียว มันก็เลยมีงาเดียวมาหน่ะมาส่งน้ำแข็งเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยสิมองมาเห็นอัน รอบ้านยางมารอบ้านพี่น้อง มองมาเห็นหมากขาม พอดีล่ะสิได้เสี่ยมกับงานนี่ล่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะคะได้จังสิมาเอาลงเอา หนาอยู่พี่น้องขากล้วยปีนี้เพราะว่าปีว่างหันฝนมันดีปีนี้ล่ะมันสิแรง จากเห็นกล้วยแล้ว ขายเขาเจ้าก็เลยหันหันหันงาลงไหมพี่น้องมันก็เลยบ่เป็นมันก็สิเหลืออยู่สองงา คันเป็นอยู่ข้างเทิงก็เป็นมะฮงมะแฮง โอ้ยเป็นเป็นห้องมะแฮง ยกอยู่ยกอยู่บุหลาป้าดลูกพี่น้อง มาใส่มันบักขามคันมันเป็นสูงานมันรอดได้เป็นเงินเติบ ปีกายดิเพิ่น ข่อยว่ามันเลี้ยงแล้วล่ะ นั่น เลี้ยงแล้ว นะเลี้ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะปีนี้ล่ะอ้าว ค่ะค่ะค่ะพาว่าจังสิมาเอาลงเอา นาอยู่พี่น้องขากล้วยปีนี้เพราะว่าปีว่าหันฝนมันดีปีนี้ล่ะมันสิแรง จากเห็นกล้วยแล้ว อากหัวก็เลยข้ามไปบ่ได้ ตอนสิไปเบิ่งกล้วยก็สิข้ามไป สิได้ไปบอกพ่อตามาเอาลงอยู่พี่น้อง หรือเจ้าของสิมาเอาลงกับลูกสาวหลานเนาะ จังสิมาเอาลงเอา นาอยู่พี่น้องขากล้วยปีนี้เพราะว่าปีว่าหันฝนมันดีปีนี้ล่ะมันสิแรง จากเห็นกล้วยแล้ว นั่น เลี้ยงเราพี่น้องเลี้ยงแต่ว่าหน่วยมันบ่เต็มหรอกจ้ะหน่วยมันบ่เต็ม มันเครือ เครือบ่ใหญ่แต่ว่าเป็นอย่างเราจังปลูกเครื่องต้นมัน มันก็เลยมันมันก็เลยมีงาเดียว มันก็เลยมีงาเดียวเครื่องต้นมัน มันก็เลยมันมันก็เลยมีงาเดียว มันก็เลยมีงาเดียวมาหน่ะมาส่งน้ำแข็งเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยสิมองมาเห็นอัน รอบ้านยางมารอบ้านพี่น้อง มองมาเห็นอากหัวก็เลยข้ามไปบ่ได้ ตอนสิไปเบิ่งกล้วยก็สิข้ามไป สิได้ไปบอกพ่อตามาเอาลงอยู่พี่น้อง หรือเจ้าของสิมาเอาลงกับลูกสาวหลานเนาะ เดี๋ยวพี่น้องนี่ดูดูมันนี่ล่ะกำลังกำลังกำลังแก่ กำลังแก่ กำลังแก่พี่น้องกำลังแก่บักขาม เดี๋ยวพี่น้องนี่ดูดูมันนี่ล่ะกำลังกำลังกำลังแก่ กำลังแก่ กำลังแก่พี่น้องกำลังแก่บักขาม อามาหน่ะมาส่งน้ำแข็งเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยสิมองมาเห็นอัน รอบ้านยางมารอบ้านพี่น้อง มองมาเห็นเออสำหรับผู้ใดบ่จบก็ตามก็ของนั่นล่ะ <laughs> อ่ะปีนี้ล่ะอ้าว ค่ะค่ะค่ะพาว่าบ่อยบ่ค่อยเต็มหน่วยบ่ค่อยเต็ม ลองดูพี่น้องเลี้ยงหรอเพิ่นบ่เห็นจ้าเถียดิพี่น้อง ไอ้ต้านนกกิน <laughs> บรรยากาศเออสำหรับผู้ใดบ่จบก็ตามก็ของนั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องนี่ดูดูมันนี่ล่ะกำลังกำลังกำลังแก่ กำลังแก่ กำลังแก่พี่น้องกำลังแก่บักขาม เครื่องต้นมัน มันก็เลยมันมันก็เลยมีงาเดียว มันก็เลยมีงาเดียวพี่น้องนี่ดูดูมันนี่ล่ะกำลังกำลังกำลังแก่ กำลังแก่ กำลังแก่พี่น้องกำลังแก่บักขาม จังสิมาเอาลงเอา นาอยู่พี่น้องขากล้วยปีนี้เพราะว่าปีว่าหันฝนมันดีปีนี้ล่ะมันสิแรง จากเห็นกล้วยแล้ว คนเราฝากก็เลยยางบ่หอดเพิ่นพี่น้องเอาน้ำแข็งมาส่งมาอู้ยพ่อตาก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย สิได้ไปบอกคนมาเอาลงกันจังสิมาเอาลงเอา นาอยู่พี่น้องขากล้วยปีนี้เพราะว่าปีว่าหันฝนมันดีปีนี้ล่ะมันสิแรง จากเห็นกล้วยแล้ว ลังแก ท่านได้สูค่ะ ล่ะ ดก ดกพี่น้อง โอ้ยเลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงอยุ่น อันหน่วยรางจังสันอันนี้อยุคเออสำหรับผู้ใดบ่จบก็ตามก็ของนั่นล่ะ <laughs> อ่ะปีนี้ล่ะอ้าว ค่ะค่ะค่ะพามาเครื่องต้นมัน มันก็เลยมันมันก็เลยมีงาเดียว มันก็เลยมีงาเดียวป้ากล้วยเราบ้านไปว่าไดพี่น้องมันค้าห่วง ป้าเดียวมาให้น้ำแข็งมาให้นาเพิ่น ค้าหัวแต่ว่าเครื่องนั่นก็บ่เต็มอีกแล้วพี่น้อง ปล่อยบ่ค่อยเต็มหน่วยบ่ค่อยเต็ม ลองดูพี่น้องเลี้ยงหรอเพิ่นบ่เห็นจ้าเถียดิพี่น้อง ให้แต่นกกิน <laughs> บรรยากาศเดี๋ยวพี่น้องนี่ดูดูมันนี่แหละกำลังกำลังกำลังแก่ กำลังแก่ กำลังแก่พี่น้องกำลังแก่บักขาม เพิ่นเอาฝากก็เลยย่างบ่ฮอดเพิ่นพี่น้อง